สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกันเหมือนเดิมนะคะ ฝากติดตามเพจช่างสันและช่อง YouTube ด้วยนะคะ และก็ไลฟ์สดค่ะ มาดูความยาวของมีดกันเล่มที่หนึ่งกันนะคะ เล่มที่หนึ่งค่ะ เป็นด้ามประกบนะคะ ตัวนี้ด้ามจะเป็นไม้พยุงนะคะ ความยาวของมีดเล่มนี้จะอยู่ที่ หกจุดห้า นะคะ ใบกว้างก็จะอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง สันหนาจะอยู่ที่ ห้า มิลนะคะ ด้ามอยู่ที่ ห้า นิ้วค่ะ ยาวรวมมีดเล่มนี้ทั้งหมดนะคะ อยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วนะคะ ใบมีดทำจากเหล็กแหนมนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ชอบเดินป่านะคะ พกพาใส่กระเป๋าได้เลยนะคะ ไม่เล็กไม่ใหญ่มากนะคะ ตัวนี้ถ้าเป็นงานสั่งนะคะ ด้ามประกบตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะ วันนี้จัดโปรให้อยู่ที่ แปดร้อย ส่งฟรีนะคะ มีทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ ลูกค้าสะดวกแบบไหนแจ้งแม่ค้าได้เลยนะคะ ถ้าแบบโอนอยู่ที่ อ่า แปดร้อย นะคะ ถ้าเป็นปลายทางจะมีค่าขนส่ง หนึ่งร้อย นะคะ เป็น เก้าร้อย ค่ะ ลูกค้าสนใจแจ้งแม่ค้าได้เลยนะคะ แม่ค้าก็จะลองกระดาษให้ดูนะคะ เปิดคมเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานได้เลยค่ะ ใช้งานจริงได้ทุกเล่มนะคะ รับประกันตลอดการใช้งานนะคะ ไม่มีวันหมดอายุค่ะ มาดูเล่มที่สองนะคะ เป็นมีดเหน็บค่ะ ตัวนี้ ตัวนี้ยาวอยู่ที่ สิบสอง นิ้วนะคะ ใบกว้างอยู่ที่ สองจุดห้า สันหนาอยู่ที่ เจ็ด มิลค่ะ ด้ามจะอยู่ที่ หกจุดสาม นะคะ ยาวรวมมีดเล่มนี้ทั้งหมดนะคะ จะอยู่ที่ เอ่อ สิบแปด นิ้วนะคะ วันนี้จัดโปรให้นะคะ ยาวอยู่ที่ สิบสอง นิ้ว ปล่อยออกอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ ส่งฟรีนะคะ ถ้าเป็นงานสั่งจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย นะคะ ตัวนี้ คมหวานเจี๊ยบเลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ชอบ อ่า อยากให้แม่ค้าลองฟันไม้นะคะ ทักแชทหรือแอดไลน์มาได้เลยนะคะ รับเล่มไหนนะคะ แม่ค้าจะลองฟันไม้ให้ดูทุกเล่มนะคะ สินค้าตรงปกนะคะ ถ้าสินค้าไม่ตรงปกแม่ค้ายินดีคืนเงินให้ทุกบาททุกสตางค์เลยนะคะ ถ้าเป็นมีดช่างสันนะคะ ลูกค้ารับไปสบายใจได้เลย สำหรับลูกค้าใหม่ลองเปิดใจมีดช่างสันไปใช้ดูนะคะ จะเป็นอย่างที่แม่ค้ารีวิวหรือเปล่านะคะ อย่าเพิ่งเชื่อคำรีวิวของแม่ค้านะคะ เราต้องลองใช้ดูก่อนค่ะ มาดูเล่มที่สามค่ะ ตัวนี้จะยาวอยู่ที่ สิบสาม นิ้วนะคะ มีดเหน็บค่ะ อ่า ความกว้างก็จะอยู่ที่ สองจุดห้า สันหนานะคะ จะอยู่ที่ เจ็ด มิล ด้ามจะอยู่ที่ หกจุดสาม นะคะ ยาวรวมมีดเล่มนี้ทั้งหมดเลยนะคะ อยู่ที่ สิบเก้า นิ้ว วันนี้ปล่อยออกอยู่ที่ เจ็ดร้อย นะคะ ถ้าเป็นงานสั่งยาวอยู่ที่ สิบสาม นิ้วนะคะ จะอยู่ที่ เก้าร้อย นะคะ วันนี้จัดโปรให้ลูกค้าอยู่ที่ เจ็ดร้อย ส่งฟรีค่ะ สินค้าดีๆแบบนี้ อ่า จะไม่ค่อยมีบ่อยนะคะ สำหรับ อ่า โปรนะคะ ทางร้านก็จะจัดโปรให้ลูกค้าเรื่อยๆนะคะ เดือนหนึ่งจะ สองถึงสาม ครั้งแล้วแต่นะคะว่า อ่า ทางร้านจะจัดโปรให้ลูกค้านะคะ สมนาคุณให้ลูกค้านะคะ มาดูเล่มที่สี่นะคะ ตัวนี้จะเป็น อ่า งานผิวแต่ละลายจะไม่เหมือนกันนะคะ เป็นด้ามโชว์ลายไม้นะคะ ตัวนี้ยาวอยู่ที่ สิบสอง นิ้วนะคะ ใบกว้างก็จะอยู่ที่ สองจุดห้า สันหนาอยู่ที่ เจ็ด มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ หกจุดสาม นะคะ เป็นด้ามโชว์ลายไม้นะคะ เป็นด้ามไม้ประดู่แดงนะคะ ยาวรวมมีดเล่มนี้ทั้งหมดจะอยู่ที่ สิบแปด นิ้วนะคะ ปล่อยออกอยู่ที่หกร้อยห้าสิบส่งฟรีค่ะ ดูกันชัดนะคะ มาดูเล่มที่ห้าค่ะ เป็นแลมโบ้นะคะ ตัวนี้ แลมโบ้นะคะ ตัวนี้ยาวอยู่ที่ สิบสองจุดห้า ใบกว้างอยู่ที่ สองจุดห้า สันหนาอยู่ที่ เจ็ด มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ หกจุดสาม ยาวรวมมีดเล่มนี้ทั้งหมดจะอยู่ที่ สิบเก้า นิ้วนะคะ วันนี้ปล่อยออกอยู่ที่ เจ็ดร้อย ส่งฟรีค่ะ งานหนักลุยได้ทุกเล่มค่ะ รับประกันตลอดการใช้งานค่ะ คมหวานเจี๊ยบเลยนะคะ ถ้าแม่ค้าปาดกระดาษได้คมแน่นอนค่ะ มาดูเล่มที่หกค่ะ ตัวนี้จะยาวอยู่ที่ สิบสองจุดสี่ นะคะ ใบกว้างจะอยู่ที่ สองจุดสี่ สันหนาจะอยู่ที่ หก มิล ด้ามอยู่ที่ หกจุดสาม ยาวรวมมีดเล่มนี้ทั้งหมดนะคะ จะอยู่ที่ สิบแปดจุดห้า นะคะ ปล่อยออกอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ ส่งฟรีค่ะ มาดูเล่มที่เจ็ดค่ะ ตัวนี้จะยาวอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า ใบกว้างอยู่ที่ สองจุดสี่ สันหนา หก มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ หก นิ้ว ยาวรวมมีดเล่มนี้ทั้งหมดจะอยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้ว ปล่อยออกอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ ส่งฟรีค่ะ ผมหวานเจี๊ยบเลยค่ะ ถ้าแม่ค้าปากกระดาษได้ลูกค้าใช้งานได้จริงอยู่แล้วค่ะ ลูกค้าสบายใจรับ รับไปสบายใจได้เลยนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ถ้ามีปัญหานะคะ ส่งกลับมาทางร้านได้ตลอดเวลา ถ้าเปลี่ยน อ่า ถ้าซ่อมได้ก็จะซ่อมให้นะคะ ถ้าซ่อมไม่ได้รับเล่มใหม่ทันทีเลยค่ะ ถ้าเป็นมีดช่างสันนะคะ ตัวนี้เป็นปลาลังค่ะ ตัว ตัวนี้ยาวอยู่ที่ สิบสองจุดห้า นะคะ ใบกว้างก็อยู่ที่ สองจุดสาม สันหนาอยู่ที่ เจ็ด มิล ด้ามอยู่ที่ หก นิ้ว ยาวรวมมีดเล่มนี้ทั้งหมดจะอยู่ที่ สิบแปด นิ้วนะคะ ปล่อยออกอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ ส่งฟรีค่ะ แม่ค้าก็จะลองกระดาษให้ดูทุกเล่มอยู่แล้วนะคะ เปิดคมเรียบร้อยแล้ว พร้อมใช้งานได้เลยค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจ อ่า เหมาหมดนะคะ แม่ค้าก็จะลดให้อีกนิดหน่อยนะคะ สำหรับลูกค้าที่ชอบ อ่า สะสมมีดหรือว่ารับไป อ่า ขายนะคะ ทักหาแม่ค้าได้เลยนะคะ ชอบแบบไหนสไตล์ไหนนะคะ สั่งได้ตลอดเวลานะคะ ทางร้านยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่อุดหนุนทางร้านตลอดมานะคะ ถ้าลูกค้าไม่อุดหนุนทางร้านก็ไปต่อไม่ได้นะคะ ปีใหม่นี้ทางร้านจะมีสินค้าสมนาคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ มาร่วมสนุกกันนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ รับประกันตลอดการใช้งานไม่มีวันหมดอายุนะคะ ถ้าเป็นมีดช่างสันค่ะ